อืม
จักกะจี แล้วทำไมต้องเอาผ้าไว้ข้างในด้วยอ่ะ
ก็อย่าไว้สักค
เดี๋ยวมันเปียก
ไม่เป็นไร
ใครใครใส่รองใส่ใส่รองเท้าทางนั้นล่ะก็ต้องใส่ทางนี้สิ
อะไร เจ้าชายครับผู้หญิงคนนี้ใส่ของเราหรือเปล่า
เอาผ้าเปียกออกด้วยเอาผ้าเปียกออกด้วยลูก
ถ้าใส่ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่เจ้าหญิงของเรานะครับเจ้าชายเห็นไหมครับ ใส่ได้เออ
ใส่ได้นี่เลยเข้าใจการยกนี่
เออ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ใส่ เออ
ยัง
เป็นอะไรที่หลวมมากนะเธอ
เออเปลี่ยนหน่อย
เธอเจ้าว่า
ก็ผ้าเปียก ก็หนูใส่หนูใส่ไว้ในรองเท้าแม่ไง
ทำไมต้องหลวมนะ เห็นหรือเปล่า
ผ้าเปียกไงอยู่ในรองเท้าแม่ไงลูก
นะ เห็นหรือเปล่า
โอ้ย ไอ้ครับ
นี่ไงมันไม่ได้
มันจะหล่น รามรองเท้ามันจะหล่นแล้ว
ตอนนี้เขาหลวมเกินไป
ไม่หล่นหรอกลูก หล่นได้ไงคะมันแน่น
นี่คือเจ้าหญิงของเรา นี่เจ้าหญิงหัวเข่าแดง เจ้าหญิงมีสีเต็มไปหมดเลยวันนี้ เหนื่อยเหนื่อย